เออดี สอนให้เพื่อนด้วยสิลูก
สอนอยู่ครับ
เออ ครูกลางก็จะได้ แบงค์เพิ่งเป็นที่นี่ได้กี่วัน เป็นได้กี่วันแล้วลูกขับรถ
วันเดียวครับ
โอ้ยวันเดียว <laughs> แอนดิวเป็นกี่วันละ2 วัน
นานแล้วครับ
โอ้ โอ้ราชพฤกษ์ โอ้ ราชพฤกษ์นี่เขาก็ขับเป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ขับเป็นที่บ้าน
โอ้โอ้ อ๋อมันก็ ใช้ได้นี่มัน บุโรทั่งมันก็ใช้ได้ดีนะนี่บุโรทั่งก็ใช้ได้ดี เพราะว่าเสียงเครื่องมันยังเนียบอยู่นี่ครูกลาง มายืน action ถ่ายรูป เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะนี่ <laughs> แบงค์มา อยู่หน้าแม่นี่ เออสองคนนะมา ราชพฤกษ์มา แบงค์แมนแอนดริวราชพฤกษ์มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนี่เห็นไหมถ่ายกับรถบุโรทั่งน้อย <laughs> ขับเป็นทุกคน แบงค์นี่ต้องเอาจริงเอาจัง
ครับ
เราเป็นเพิ่งเป็นได้2 วัน ขับรถเพิ่งได้2 วันใช่ไหมราชพฤกษ์เป็นที่บ้านเป็นอยู่แล้ว เออ
ที่บ้านมีแต่ผมครับ
โอ้แมนล่ะ
ครับ เป็นแต่เด็กแล้วครับ
เออที่บ้าน เออ ถ้าสมัยแม่เนี่ย